ผลไม้ไปจ้าผลไม้จ้า <laughs> และนี่คือ อี พี ต่อของเรานะคะ คือจะบอกว่า อี พี นี้นะคะ เราก็จะเปิดเป็นร้านขายผลไม้ แล้วก็อยากจะรู้ใช่ไหมเราแกล้งไงมานี่เร็ว แม่มากินส้มก่อนสวัสดีจ้าไปไหนกันมาจ้าลูกค้า โลละพัน เอาเลือกเลยหนูให้ราคาพิเศษ
ตายแล้วไม่มีตังค์
อันนี้แล้วก่อนแม่หนูจะให้แม่ลองชิมแอปเปิลกับส้มอ่ะหนูปอกส้มให้คุณแม่หน่อยลูก ขออนุญาตป้อนค่ะนี่ใส่ถุงมือด้วย
โอ้ยกัดเลยเหรอ
กัดเลยแม่ อ่ะอีว่ามึงเอาของปลอมให้ลูกค้าได้ไหม
แม่
งงมากเอาไปเลยขอโทษทีค่ะขอโทษทีนะคะพอดีลูกน้องที่เนี่ยเขาเพิ่งมาสมัครงานใหม่เนาะเป็นภาระแม่ค่ะคือจะบอกการแกล้งของเราวันนี้นะคะคือการที่เราจะขายผลไม้ปลอมให้กับลูกค้าในตลาดซึ่งจะบอกว่ามีมะม่วงมีส้มนะคะแล้วก็มีแอปเปิลมีไข่มาดูสิว่าวันนี้จะแกล้งได้กี่คนค่ะไป
ลูกค้ามา
อ๋อสวัสดีค่ะไข่ผลไม้หนูอยากได้อะไรที่ไปช่วยพ่อแม่ได้แต่ไม่เป็นไรร้องไห้
มันยังไม่ได้
เราจะไป
นั่งร้องไห้พี่ขอป้อนได้ไหมไม่มียาพิษ
ได้ได้
อันนี้นี่อะ อะไรอ่ะอ่ะของปลอมอีวะมึงเอาของปลอมให้ลูกค้าได้ยังไง
นี่แม่ลูกจริงก็อยู่นี่
อ่ะลูกจะอยู่ดีคือจะบอกพี่ทั้งสองคนต้องมีวิตามินซีในการที่จะบำรุงนะอ่านี่คุณพี่เดี๋ยวขอขออนุญาตป้อนแฟนพี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ล้างเรียบร้อยทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยค่ะ
โดนแล้ว
ของปลอม ของปลอมอีวามึงเอาของปลอมลูกค้าได้ยังไงอันนี้ส้มอันนี้ส้มจริงพี่แกะส้มหน่อยค่ะ
อันนี้ก็ของปลอมครับ
แม่เอาอะไรไปกินดีเอาไข่มาให้แม่หน่อยถุงสุดท้ายเอาไข่ไปกินนะแม่นะไปทอดไข่ทอดอะไรซีเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็มันแย่อะ
หรอแล้วเขาพูดว่าไงบ้าง เขาว่าไงบ้างล่ะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ ทำงานอะไรอยู่แม่
จ้ะ
หรอแล้วเขาว่าไงสรุปแล้วเรื่องราวเป็นยังไงที่เขาว่ากันที่เขาคุยกันอะ
มันลำบาก มันลำบาก
อะไรแม่ลำบากก็ต้องสู้เนาะมันเกิดอะไรขึ้นแม่มันเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยมันสู้ไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้ถามจริงเหอะ
พอแล้วค่ะ มันเยอะแล้วค่ะ
มันมันเยอะภาระมันเยอะมันเหนื่อยใช่ไหมหนูถึงบอกว่าเออถ้ามันเหนื่อยภาระมันเยอะอะขอให้แม่สู้ต่อไปได้ไหมท้อแต่เราต้องสู้เข้าใจใช่ปะผ่านมาให้ได้นะแม่นะจ้ะ หนูอะไรลูกเอาส้มนะมา ส้ม เอาโลเอาเท่าไหร่ลูกโลหรืออะไรหนึ่ง
เอาโลนึงเนาะ
โลหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบจ้ะลูก โอนหรือว่าอะไรเจ็ดร้อยห้าสิบ คำอะไรอ่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบลูกโลนึงอันนี้อันนี้อันนี้ส้มจากประเทศจีน
เจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้มันเป็นส้มเวลินดาจากที่พิมพ์ริมพายไลฟ์สด
เท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้โลหนึ่งจ้ะเอาเพิ่มไหม
ร้อยห้าสิบ
เอาเพิ่มไปแปดร้อยเลยไหมลูกให้พี่ตัดเศษไปเลยเนาะไปโลครึ่งแล้วกันพี่เอาแปดร้อย
อ่ะแถมแม่แถมแถมไปหน่อย
แถมให้น้องไปเอาลูก
แปดร้อย
แปดร้อย
แต่เดี๋ยวจะหมดแล้วลดให้เลย
น้องไม่รู้หรอ อ้าวไม่รู้หรอลูกแปดร้อย แต่พี่ช่างแล้วไงพี่จับแล้วคือส้มพี่ไม่ได้ไม่ได้ให้ใครจับ
ไม่มันก็ช้ำแล้วไงบางทีของมันเสียบางทีเราจะขายคนอื่นแล้วขายไม่ได้ไง
หนูก็ต้องโอนมาลูกเพราะว่าพี่ขายคนอื่นไม่ได้แล้ว
โอนไหมสแกนมาไอ้ที่สแกนอยู่ไหนป้ายสแกนเดี๋ยวบอกเลขบัญชีก็ได้แปดร้อยลูก มาที่มือถือมา
ไม่ได้จ้ะหนูไปไม่ได้แล้วหนูไปไม่ได้หนูวางไม่ได้แล้วหนูวางอย่างนี้คือไม่ได้แล้วลูก
ที่มือถือมา
ถ้าวางอย่างนี้พี่ขายไม่ได้ไงพี่ขายคนอื่นไม่ได้
แล้วก็ช่างแล้วไงไงก็ต้องซื้ออ่ะแต่ส้มอร่อยจริงไม่มี จกตาแปดร้อยก็คือแปดร้อย
แปดร้อยจ้ะ
มา คิว อาร์โค้ด
นี่สรุปสแกนเลยจ้ะ
มันมีโอร้านหนูอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อไม่ได้ไงพี่แล้วถ้าหนูหายไปล่ะ
ไปตามใครมาสิ
ไปตามมาสิจะพี่แจ้งตำรวจเลยดีกว่าถ้าหนูอย่างงี้คือพี่แจ้งตำรวจนะ เอาเอาไอ้ พี่โจอยู่ไหน พี่โจมานี้เอาน้องไปสถานีตำรวจค่ะ
เอาเอาเอารถมาเลยค่ะ
ไปสถานีตำรวจค่ะ
เอาน้องเป็นไรครับผม
น้องจ่ายไม่ได้จ่ายค่าส้มค่ะ
น้องไม่ไม่จ่ายครับ
อ้าวคือยังไงหนูจะจ่ายหรือยังไงลูก
พี่นารา
เอ๊ะแต่ร้องไห้เหรอ ร้องไห้อะไรวะ
กำลังดึงมาพี่ว่างกำลังดึงมา
เราจะว่าลอยเร็วโอ๊ยร้องไห้ทำไม มือเราร้องไห้เลยใครโดนแกล้งอย่างงี้ปะ พี่ขอโทษนะโกรธไปเนี่ย อ่าโอเคคุณยายสวัสดีค่ะไปไหนมาอุ้ยนึกถึงยายตัวเองมากยายปอกส้มให้หนูกินหน่อยได้ไหมปอกให้หนูกินหน่อย จ้าไว้อ๋อลูกนี้มันใหญ่ไปเอาลูกนี้ก็ได้ค่ะคุณยาย ใช่ลูกนี้ไม่แข็งละ เอาว่าดูลูกนิ่มๆหน่อยสิ
นี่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 
เออเอานี่นี่นี่ลูกนี้เอาลูกนี้ได้ไหมลูกนี้นิ่มละ
ช้ำนะ
เออ เออเนื้อขาวเลย เออเออ
โอ้ โฟม
ไปไหนมาลูกมาหาพี่ดีมาหาเจ๊หน่อยมาหาเจ๊หน่อยมา ปลารักเด็กค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะ
ห้าครับ
โอ้ยยี่ห้ายังหล่ออยู่เลยตัวมีวิตามินซีในร่างกายเดี๋ยวน้องนาราขอยัดป้อนได้ไหมคะ
ป้อนเลยเหรอ
ใช่ลองชิมลองชิม ไอ้โอ้ ว้าว กิจกรรมแจกไข่ใครที่กินแอปเปิลหมดก่อนได้ไข่ไปเลยห้าแผงพร้อมนะ หนึ่งสองสาม เอออ้าว ไอ้ ไอ้อีบ้า คุณพ่อขอโทษทีค่ะแม่หวัดดีเจอประจำมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ปะในตลาดที่เขาว่ามีทะเลาะมีเรื่องมีอะไรกันอะก็ว่าเยแจ๋วเขาทะเลาะกันไม่ใช่หรอสรุปเขาว่ายังไงวันนั้นเขาเคลียร์กันยังไงในโควิดเขาว่าไง
ตี ตีกันแล้วหน่อย แล้วสรุปแล้ว
อ้าวทำอะไรอ่ะ
แอปเปิลนะแม่ทำไมชอบกินแอปเปิลหรอ
อันนี้อันนี้แจกเพื่ออะไรป้าจะได้ให้พร
อะไรนะ
แจกเพื่ออะไร
ใครแจกอะขายอันนี้พันหนึ่งอันนี้ห้าร้อยอันนี้พันหนึ่งสองพันห้าค่ะแม่หนูไม่ได้มาแจกฟรีไง
จะเก็บเงิน อันนี้พันหนึ่งขอเลย
ป้าวาง
อ่ะ
วางไม่ได้ซื้อแล้วว่ามึงมาถ่ายโทรศัพท์ถ่ายคลิปตีคุณป้าเดินหนีค่ะแม่แจกฟรี แจกฟรีแจกฟรี
เอาไปกินเอาไปกินนะแม่เอาไปกิน
แม่ไปไหนมาคิดถึงแม่ตัวเองจังเลยอ่ะแม่แกะส้มให้ลูกสาวกินหน่อยสิ
ของจริงอะนะอร่อย อะไรอะแม่
อ๋ออันนี้เนื้อเนื้อย่างเอาเนื้อนี้นี่สินี่ไงเนื้อนิ่มๆแม่แกะเนื้อนิ่มๆให้หน่อย
มันแกะไม่ได้เหรอ
โอ้ยว้าทำไมส้มได้อะไรมาเนี่ย
ไหน แกะไม่ได้เลย
เออ ทำไมแกะไม่ได้อ่ะ
นี่มันก็นิ่มอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มไม่นิ่ม
เออ
ดูอันนี้อันนี้แม่อ๋อนี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้แม่ลูกนี้เออ นี่นี่แม่เอาไข่ไปกินก่อนหนึ่งได้ค่ะแม่เอาไข่มาละ หีตกแตก นี่พี่ปอนส้มอร่อยกัดไปทั้งเปลือกเลยอร่อยน้ำมันดีลองกินแอปเปิลกันละกันลูกเอาแอปเปิลแอปเปิลเอาแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
นี่มันกินได้ แอปเปิ้ลอากาศได้
เออ ไอ แอปเปิลครับอีวะคุณลูกค้าดิฉันขอโทษทีค่ะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะคะลูกค้าคนนี้เดี๋ยวเอาเข้าฝ่ายบุคคลขอบคุณค่ะถ้าใครกินคำแรกกินคำเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเคี้ยวหมดปากก่อนคนนั้นก็เอาไข่ไปเลยคนละห้าแผงค่ะว่าเรียบค่ะหนึ่งสองสามไป
แท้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 
ไอ้ว้าย อีวะ ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวเด้ เอาไข่ให้แม่ถุงหนึ่งเอาแม่ลงนิดนึงได้ปะ ใครอ่ะ พ่ออะไรเอาไข่ค่ะ
แจกฟรี
เหอะ
จ่ายตังค์เท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ อันนี้ไข่เอาโทรศัพท์มาคิดสิลูกยี่สิบฟองใช่ไหมเจ็ดสิบคูณยี่สิบฟองพันสี่ส้มแปดร้อยส้มเมริดาแปดร้อยสองพันสองจ้ะพ่อโอนหรือว่าไงอันนี้โอนได้เอาที่โอนให้คุณพ่อหน่อยจ้ะพ่อ
ไม่มี
เอา
ไม่มีโทรศัพท์
อ๋อแล้วก็เงินสดได้เงินสดเนาะเงินสด
มีสองบาทเนี่ย เขาบอกแจกฟรี
ไม่ได้ใครบอกแจกฟรีหนูยังไม่พูดเลย
เอาละบันทึกเทปไว้เนี่ย
หนูบันทึกค่ะพ่อไม่ได้เราเราส้มหนูพ่อจะคืนอย่างงี้ไม่ได้นะ
เนี่ย บันทึกเทปไว้ข้างหลังแล้วเนี่ย
เอาที่พ่อเทเอามาไม่ได้เลยพ่อทำเล่นได้ยังไงอ่ะ
มีแต่กุญแจรถเนี่ย
ไม่ได้คุณใจรถก็ไม่ได้หนูจะเอาเงินหนูขายของไม่ได้คืนไม่ได้ว่ะ
เอาคืน เอาแล้ววะ
อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว ทำไงล่ะ
จ่ายเงินสดนี่เขาก็จ่ายเงินสด
ไม่
อ่ะงั้นถือไว้ก่อน
หนูอ่ะ
ไม่เอา
ติดไม่ได้หนูไอ้นี่ของหนูต้องขายคนอื่นของไงพ่อ
ก็ถือเลย เพราะว่าไปฟังใครมาแจกฟรีใครบอกแจกฟรี
พ่อฟังใครมาจากฟรีหนูยังไม่พูดเลย
ไม่รู้โดนหลอกมาแล้วเนี่ย
อ่าไอ้นี่ส้ม
ขอเงินได้ค่ะสองพันสองพ่อ
ลังละหมื่นนะซื้อมาเนี่ยลังละหมื่นนะเนี่ย
ตังมาเลย
คุณจิตดีคุณจิตดีดูอยู่นะคุณจิตดีเขากำลังรับชมแล้วพ่อทำอย่างนี้ไม่ได้ไง หนูยังไม่ได้บอกเลยว่าเราแจกฟรีไงพ่อ
เหรอ มี
ติดต่อโหนกระแสเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้โทรไปโหนกระแสให้หนู
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าสองบาทไม่ได้ใครจะขายโลละสองบาทพ่อน่ะตลกกันสิหนูจะขายโลละบาทยังไงก็พ่อต้องจ่ายเพราะหนูคืนไม่ได้มันส้ม
แล้วทำไงล่ะทีเนี้ย อาจจะ
เท่าไหร่
ใส่ถุง
รอเดี๋ยว
อะแม่เมื่อ
แล้ว
เอาตังค์บ้านก่อน
กี้ สองพันสองอ่ะ
ไม่ได้พ่อจะเอาตังค์ที่บ้านไม่ได้ก็ต้องเอาที่นี่สิหนูจับตัวได้อ่ะ
เอาที่ไหนมันไม่มีเนาะ
อ่ะแล้วสองพันสองพันสองไงไข่ลูกละเจ็ดสิบ สองพันสองไงไข่ลูกละเจ็ดสิบอ่ะคุณพี่ก็ถือให้เขาสิ
มัน
อ๋ออะไรเราถึงแล้วจ่ายยังไงเรา
ก็ต้องจ่ายแล้วหนูไม่ยอมพี่มาด้วยกันนะอ่ะแล้วยังไงเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าคะหนูไม่ยอมอ่ะก็ถ่ายคุณลุงด้วย
ไม่ใช่อะ
พ่อมานี่ก่อน พี่เป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
เออ
เพื่อนก็ต้องช่วยกันสิพี่เพื่อนไม่ช่วยเพื่อนหรอ
เคยรู้จักก็เฉยแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วล่ะ
แต่แต่รู้จักกันใช่ไหมคะคุณพ่อ
รู้จักในกินเหล้า
กินเหล้าด้วยกันแล้วเขาพร้อมช่วยเหลือใช่ไหม
เออ เออบอกติด
อ่างั้นก็ช่วยเลยค่ะพ่อ
เออไม่เกี่ยวอะไรนะจ่ายจ่ายตังค์แล้วไม่เอาไม่เกี่ยว
ช่วยถือเลยค่ะ
เออ
<laughs> ล้อเล่นแกล้งเล่นแจกฟรีค่ะ ถ้าชีวิตนี้ฉันมีพ่อเป็นตะลุงคนนี้เป็นเพื่อนนะไม่มีดีกว่า ล้อเล่นพ่อขอโทษดีนะนี่กินฟรีใครมากินเสียเงินล่ะอ่ะกินฟรีหยิบเลยนะแบบเมื่อกี้สองพันไม่หยิบ เอามาพ่อแกะส้มให้หนูกินหน่อยสิ ถ้าเป็นผู้ชายแมนๆอ่ะ
ของปลอมมะเนี่ย
ไม่
ไม่ของปลอมมากแล้วใครจะเอาของปลอมมาขาย
โอ้โห
เอาลูกนี้สิลูกนี้แกะเอาลูกนี้หน่อย
อ้าวผมอีกแล้ว
เยอะ
เอาแข่งอีกแล้วอ่ะ
ชี้หน้าหาเรื่อง ผมทำอะไรให้คุณเซ็ตหยอดสุดต่อซองหน่อใส่หอใส่หอใส่ไข่คุณรู้ไหมเขาเราจะทำช่องทางคุณอยู่ เอาแอปเปิลมาซีลูกให้น้องกินอะไร ทุเรียนน้องลานหน้าจ้ะ
ถามแปลก
พี่จะให้แข่งกันใครที่กินแอปเปิลคำหนึ่งก่อนคนนั้นจะได้ลูกฟุตบอลหนึ่งสองสามกิน
หมดแล้ว
อ้าวอีวา ไอ้บ้านปาล์มหมูแกะส้มเลยลูกแกะส้มให้พี่หน่อยเอาส้มมา
อันนี้ต้อง
เขาว่าไงแม่เล่าสิในตลาดที่เขาว่าทะเลาะกันวันนั้นน่ะแล้วที่เขาตีมีคนตีกันจริงปะเอาแล้วที่เขาว่าตีกันล่ะตีกันคือยังไงอะ
โอ้โหอีหนู
อีหนูอีหนูคือใครอ๋ออีหนูที่ทะเลาะกัน
ป้าจะไปยังไงหนูพอแล้วลูกจ๋าแล้วจ้า
ทำไมล่ะ แม่ก็เลยบอกเขาว่าพอใช่ไหม
โอ้ยล่วงอีกแล้วโอ้ยล่วงอีกแล้ว
เออล่วงล่วง
ขายโลเท่าไหร่เลย
ไม่กี่บาทหรอกแม่มันเป็นส้มแอปเปิลดีเอาแอปเปิลให้แม่สองโลเอามะม่วงแถมให้แม่ด้วยส้มส้มหยิบส้มให้แม่หน่อยส้มนะแม่ส้มโลละพันสองโลสองพันบวกกับแอปเปิลพันสองมะม่วงแปดร้อยสี่พันถ้วนแม่หนูคิดสามพันห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหลอกลวง
ไม่หรอกหนูขายอย่างนี้จริงๆแม่ไปเช็คราคาได้เลยแม่หนูขายโลละแปดร้อยนะแต่ว่าหนูให้แม่เนี่ย
แม่เนื้อผัก
แปดร้อยแล้วของแม่สองโลพันหกแต่หนูคิดพันเดียว แจ้งตำรวจค่ะเดี๋ยวไม่ได้ตำรวจแต่ละ อย่าเล่นค่ะแม่ ส้มโลหนึ่งวาช่างสิลูกจะได้หมดหมดกลับสักทีนึงหนูก็ขายไม่ค่อยดีอาแถมแม่แม่ไปเอามะม่วงโลครึ่งอาคิดไปแม่เอาแอปเปิ้ลด้วยไหม ไหวไหมเอาแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเดี๋ยวคิดให้หนูคิดเลยนะแม่นะส้มโลครึ่งพันสี่มะม่วงพันสองแอปเปิ้ลพันแปดสี่พันสองแม่หนูลดให้เอาสี่พันถ้วนจ้ะ จ้ะสี่พันถ้วนจ้ะแม่
ไม่มีตังค์สแกน
อ้าวหนูก็เอาแล้วหนูเอามาคืนไม่ได้ไงแม่เพราะว่ามันเป็นราคาถูกจ้ะแม่พี่เขาจะรู้ว่าถ้าซื้อส้มของหนูไปอ่ะกินดีใช่ไหมแม่
อร่อยแน่นอนติดใจก็มาซื้ออีก
แม่บอกหน่อยว่ามันไม่เหมือนมันไม่เหมือนที่ไหนเพราะว่าเขาซื้อไปทั้งหมดสี่พันไง ใช่ค่ะแม่ สี่พันจ้ะแม่
อ่ะเดี๋ยวแถมไข่ให้คุณแม่ด้วย
อ๋อมีไม่ถึงอัดคลิปอ่ะเอาคลิปมาอัดหน่อยแจ้งตำรวจหนูก็แจ้งนักข่าวเหมือนเดิมพี่ใช่เพราะว่าแม่ทำอย่างนี้ไม่ได้ไง
แม่มีแค่นี้
งั้นมีแค่นี้หนูก็เอาแค่นี้ แม่ไปจ่ายเขาทำไม ถ้าเป็นเหตุการณ์จริงจะไปจ่ายเขาอย่างนี้เลยเหรอคอเซนเตอร์คอเซนเตอร์โดนแน่แม่ขอโทษทีนะคลิปแกล้งคนค่ะ
มาถ้าเมื่อกี้ไม่ได้
ขอโทษทีนะแม่นะนี่รายการแกล้งขออนุญาตเอาไปลงนะคะแม่นี่รายการแกล้งค่ะลูกขอโทษทีนะ ขอโทษทีนะขออนุญาตไปลงกับลูกนะพี่ขอโทษทีนะนี่ขออนุญาตเอาไปลงนะคะรายการตลกตลกขอบคุณค่ะพี่ขอโทษทีนะรายการแกล้งขออนุญาตไปลงนะพี่สวัสดีค่ะรายการแกล้งคนสนุกสนุกคุณพ่อเป็นรายการช่องหนูเองสวัสดีค่ะขอบคุณลูกขอบคุณละค่ะนี่รายการแกล้งขอโทษค่ะนี่รายการแกล้งคนค่ะคุณแม่ และนี่รายการแกล้งคนกับลูกสาวค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อรายการแกล้งคนสวัสดีค่ะ ได้แม่ขออนุญาตไปลงนะคะสวัสดีขอบคุณค่ะขอบคุณที่ถ่ายคลิปแกล้งคนนะ ขออนุญาตเอาไปลงนะแม่นะอันนี้ค่ะวันนี้แกล้งนางนะคะจนร้องไห้เลยพี่ขอโทษนะ